นาไปนะ
อ่าไหนสวัสดีครับท่านผู้ชม วันนี้น้องดินจะไปซื้ออะไรครับ
เรือ
สวัสดีครับก่อน
สวัสดีครับ
ท่านเอามือสวยๆด้วยสิ
สวัสดีครับ
ท่านผู้ชม
ท่านผู้ชม
วันนี้น้องดินจะไปไหนครับ
จะจะไปซื้อเรือ
เรือ
ทางใหญ่
เรือลำใหญ่เอาสีอะไรดี
เอา สีฟ้า
เอาสีฟ้าไหนว่าเอาสีแดง
เอาสีน้ำเงิน
เอาสีน้ำเงินภาษาอังกฤษว่าไง
สีน้ำเงิน
<laughs>
แล้ว
เรือเรือภาษาอังกฤษว่าไง
แต่ละน้ำเงิน
ไหนร้องเพลงเรือเนี่ยโล
เรารับมือ ลาลาลาวี
<laughs> ฟังรู้เรื่องไหมเนี่ย เอาเอาคันนี้เอาลำนี้เหรอ
ยืมตะกร้ารอ
<laughs> เอาอย่าไปปีนของเขานะ จะเอาลำนี้เหรอครับ เอาสีอะไรเนี่ย เอาไปไว้ที่บ้านใช่ไหม
ค่ะ นี่ไงสีแดง
เออ จะเอาสีนี้เหรอ เอาขนาดไหน เอานั่งกี่คน
อันใหญ่
เอาอันใหญ่หรือเอาอันเล็ก
สีอะไร สีฟ้า
โอ้ ไหน เอาอันใหญ่หรืออันเล็ก เอาที่แบบ เอาที่แบบพ่อนั่งด้วย <laughs> เอาที่แบบพ่อลงไปนั่งด้วย เพราะว่าแม่ไปกับน้องดินสองคนน่าจะไม่รอดอะนะ เอาที่พ่อพานั่งได้ด้วย ไป น้องดินจะได้เรือแล้ว ไปเลยดินตามไป เย่ ไม่ต้องใกล้มากลูก <laughs> ว้าว ไปเลย เดินไปเลย ว้าว ไม่ต้องไปใกล้เลย <laughs> ถอยมา ถอยมานี่ เขากำลังผูกเชือกอยู่ ดีใจ ถอยออกมา
อร่อยอ่ะ
ไหวเปล่า โอ้ เรือสีน้ำเงินเหมือนเสื้อน้องดินเลยอ่ะ สวยไหม น้องยกมันหนักน้องยกไม่ไหวเหรอ
น้องก็จะช่วยพ่อ
น้องก็จะช่วยพ่อเหรอ ดูสินะ ดูสินะ มันจะทับน้องหรือเปล่าล่ะ โอ้ดูเท้าสเอลสั่งงานเลย <laughs> ดูเขาทำ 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 ฮะ ลงท่าไหนดีนะคอยดูพ่อสิเนี่ย มันจะลุ่งหรือมันจะล่วงดินห่างๆนะลูกนะเดี๋ยวพ่อเอาทับนะเนี่ย <laughs> เดี๋ยวพ่อเอาทับนะเย่ เรือจะลงน้ำแล้ว อดินไป ดินกล้าลงไหมอ่ะ กล้าลงไหมครับ ไม่กล้าเลยเหรอโอ๊ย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 
เอาห่วงยางโคมาไหนล่ะ
<laughs>
ห่วงเอาห่วงยางโคมา
พร้อมไหม
มาเร็ว
<laughs> โอ้โหดูไว้พายพ่อโอ้โหโอ้โห โอ้โห
บ๊ายบาย
พ่อแบบ smooth smooth นะพ่อนะ พ่อแบบ smooth smooth นะ โลโลเยอะพวกอันนั้นเอามือพายได้
โอ้ไปแล้วนะอลินจะไปแล้วนะ
มาพายเรือกันนะครับ
โอ้โห บรรยากาศดีมากเลยค่ะ บอมาแล้ว บอ มาแล้ว เออ เออ มาเป็นฝูงเลย ย่าเร็วๆ
พอแล้ว
เดี๋ยวไล่บอเข้าคอกก่อนนู่นไปนู่นแล้วนะ เดิน
เหยียบผ้า เหยียบผ้า เดี๋ยว เหยียบนี่ อ่ะอ่ะ
แม่ขึ้นไปก่อน
เสียมเลย หาแยกออก
อย่าเพิ่งอย่าเพิ่ง
อ่าเออเนี่ยต้องท่านี้เนี่ยเห็นไหมพ่อเอามือ พ่อต้องเอาไม้ค้ำนี่
คุณยายจะพายเรือนะคะ ไหวไหมคะเดี๋ยวต้องช่วยจับไหมคะ เดี๋ยวก่อนเดี๋ยวมันจะเลื่อน อึ๊บอ่ะ ได้ไหม <laughs> โอ้ยคุณยายของเราสาย adventure นะคะ จะลุยเดี่ยวนะคะ อึ๊บมันต้องมีแบบ อะไรนะ สมอสมอเรือเมื่อกี้แม่ก็อยู่สภาพนี้แหละ อ่าโอเค โอเค
เดี๋ยวไปแล้วออกเข้ามาไม่ได้
<laughs> ไปแล้วจะเข้ามาไม่ได้ <laughs> คุมไม่ได้
ไปแล้วเข้ามาไม่ได้ทำยังไง
คุมไม่ได้อะ อ่ะน้องดินเอาใจช่วยคุณยาย ระวังดินระวัง <laughs> ไม่เคยพายแล้วแถมพายแบบไม่ใช่มาตรฐานด้วยนะเนี่ย <laughs> ว่ายกลับมา <laughs> กลับมาไม่ได้ก็ว่ายกลับมา ว่ายน้ำเป็นอยู่ไม่ใช่เหรอ <laughs> เราไปรับกลับมาด้วยนะ เอออ่าคุณยายจะไปเก็บบัวนะคะ
ปีนด้วยนะยาย safety belt อยู่ข้างหลังอะนะหลังอะ
อ่าไปเลี้ยงบออ๋ออาจจะไปทางไหน
วันนี้ไม่ซื้อลำเล็กมาเนาะ
ใช่ ลำเล็กนี่คือจบเลยแหละแบบ ดินก็นั่งคู่ไม่ได้
คนเดียวลุกเลย
เออ
คนเดียวมันลงมันหนักไง
เออ โอ้โห คุณยายของเราคล่องแล้ว เออสุดยอดเลยค่ะ สุดยอดเลยค่ะ ชนสมอแล้วค่ะ <laughs> โอ้คุณยายพายเรือเก็บดอกบัวนะคะ ตอนนี้
ได้มาแล้วนะคะหนึ่งดอก
โอ้ <laughs> สุดยอดเลย ไหน action หน่อยสิ
ไอ้เช่นไหนด้วย
action หน่อยสิ คนให้กำลังใจอ่ะ action หน่อยสิ
ไอ้ช่างไหน
โอ้ คุณยายของเรา adventure นะคะเนี่ย ไปอีกไปอีก <laughs> เอาสายบัววางก่อนสิคะ เออ <laughs> พอแล้วเหรอ โอ้ กลับเข้าฝั่งได้ด้วย ว่าเดี๋ยวจะช่วยจับ เอ๊ะ จะปิดกล้องดีไหมนะเผื่อจะได้มีภาพกีฬามันๆ ยังไม่ต้องปิดก็ได้เนาะ ลองดูให้เสร็จก่อนเนาะ <laughs> จะขึ้นได้ไหมนะ จะขึ้น มันจะเป็นท่าฉีกขาแบบเมื่อกี้หรือเปล่า จะขึ้นได้ไหมนะ
ใส่มันนะ
โอ้ย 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 เย่ นินปรบมือให้คุณยายหน่อย เย่ เย่หล่อหรือยิ้มอะไร
อ้าว action
ฉัน
action
ฉัน
Action.
ฉัน
สนุกไหมอ่ะ
นี่ค่ะ
บัวมาแล้วนะคะ บัวนะคะ เอาไหมคะเนี่ย จะเก็บให้เอาไหมคะ
เอาดอกบัว เออ เอาดอกบัว
อ้า
เอาดอกบัวหน่อย ให้พอหม้อแกงนะ
นี่
ให้พอหม้อแกง เอาอีก
บอกช้าไปอ่ะ
เอาอีก เอาอีก
มัน
ไปนู่นวนไปนู่น
มัน ไปอีกพ่อบอก แล้วเราจะมีบัวถ่ายรูปไหมอ่ะ เราไปถ่าย เราไปดึงมันมาหมดแล้วอ่ะ บึงบัวเราจะได้ถ่ายรูปไหมอ่ะ ดอกบัวครับ
ก็เอามันพอหม้อแกงสิคะ
ไม่พอหม้อแกงเอาอีก เอาอีกกี่ดอกคะ
เอาอีกสัก
ช้าได้ยังไงน่ะตัวเอง
สี่ห้าดอก
ใส่คิดว่าไง โลอะไร
แกงสายบัวไปวัดนะครับ
โอ้จ้ะ
เดี๋ยวพรุ่งนี้คุณยายทำใส่บาตรนะครับ เอารีบไปใส่บาตรด้วยกันนะ